คำเตือน เนื้อหาภายในคลิปจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การบุกรุกบ้านผู้อื่นมีโทษตามกฎหมาย ห้ามทำตามโดยเด็ดขาด ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ทุกคนคะนี่เป็นแผนชั่วนะคะ เป็นแผนของภาณุคนเดียวนะคะ เราไม่ได้ทำนะคะ ภาณุเป็นคนสั่งนะคะ คือเรา
แค่นั่งเฉยๆนะคะแล้วภาณุเป็นคนพูดมาเลยค่ะว่าจะให้ทำ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะคือเราไม่เกี่ยวนะคะ ใครที่มาด่านะคะโปรดรู้ไว้ว่าที่ไม่เกี่ยวนะคะเบสค่ะขอโทษนะคะทิพย์ค่ะขอโทษนะคะ
ไม่เกี่ยวนะคะคนนี้ชื่อภาณุนะ
กลัวใครยังพูด
กลัวคุณมาหาว่าผมเป็นคนทำไม่ได้ทำนะคะไม่นะคะ
ไม่อันนี้ฮะมีแฟนคลับบอกมาคอมเมนต์ฮะบอกว่าหลังจากที่ผมแอบดูกางเกงในช้างชายช้างแดงแล้วฮะคุณนายชายช้างแดงเรียบร้อยฮะผมนะฮะก็มีคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ไปแอบดูคู่เบสซิมฮะซึ่งเมื่อกี้นะครับผมก็ทำการโทรหาคิวทีโอป้าและโทรหาเบสเรียบร้อยแล้วโดยการผมโทรหาซิมว่าวันนี้เราจะมีปาร์ตี้กันที่บ้านแต่ผมอ่ะจะไม่ไปฮะเราจะไปแอบดูเขาแล้วก็ปิดมือถือให้เขาโทรไม่ติดซึ่งเมื่อกี้คุณทับทิมก็โทรหาเบสคำสิงห์แล้วครับว่าให้ไปเจอกันปาร์ตี้วันนี้ไม่ได้เจอกันนานไปเจอที่ปาร์ตี้บ้านซิมนะฮะทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวเรากำลังจะแต่งตัวเป็นปรสิตแล้วไปแอบดูว่าเขาเป็นคู่จิ้นหรือคู่จริงหรือเปล่า ทำเนี่ยนะครับเพราะว่าผมอยากรู้เหมือนกันว่าเขาอ่ะเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่า
เป็นแฟนกัน
ใช่หรอแต่เขาไม่ยอมรับนะ
ไม่รู้
อย่ารอช้าไปเป็นปรสิตในบ้านคิวเทลป้ากัน ครับตอนนี้ครับเราก็นัด2คนแล้วผมเชื่อว่าเขาอยู่ที่นี่แล้วฮะแต่เราปิดมือถือเรียบร้อยครับเขาไม่สามารถโทรตามเราได้
อย่าเสียงดังนี่ในร่องนี่
แต่ผมจะบอกนะครับเราจะมาไขปริศนาที่คนในประเทศไทย
เราดูว่าสองคนนี้เขาเป็นคู่จริงหรือคู่จริงนะครับผม
อยากรู้เหมือนกันผมเลยต้องมาดูอย่างนี้แล้วคู่ต่อไปจะเป็นคู่ก๊อฟกับถุงแป้งนะฮะและพี่โก้นะว่าทำอะไรกันหรือเปล่านะฮะเอางี้ดีกว่าทุกคนก่อนเข้าเราผมลองถามทีมงานผมคิดว่าคู่จริงคู่จริงคิดว่าจริงหรือไม่จริง
จริง
คู่จริงครับ
จริงหรือไม่ใช่จริงจริงหรือไม่จริงฮะ
จริงครับ
จริง
พี่ว่าให้50-50
ก็คือยังไม่มั่นใจผมคิดว่าคู่จริงเหมือนกันครับคู่ทับทิมนะครับ
ก็คู่จริง
เฮ้ยตากล้องเหรอครับตากล้องเหรอครับ
น่าจะจริงแหละ
โอ้ยวันนี้เราจะมาไขปริศนากันแบบเรียวๆทุกคนถ้าพร้อมแล้วเราแอบเข้าไปดูกันทุกคนตอนนี้เขาเข้ามากันแล้วใช่ไหมสองคนไหนเฟิร์นสองซีเฟิร์นให้ฟองให้คอกี้เกิลคอกี้เกิลสองกัน
บ็อกเซอร์ที่เปิดประทุนนั้น
ใช่
เขานั่งคุยกันอยู่ใช่ใช่เบสนั่งอยู่ฝั่งนู้น
อ้าวนึกว่าไอซิมพูดคนเดียวไม่เจอเบส
นั่นนี่เนี่ยหัวคนเนี่ยเห็นปะเนี่ย
อ๋อ
มีซิมอ๋อ
ครับเดี๋ยวเราแอบเข้าไปกันนะทุกคน ใช่ไหม
ไอ้เขาทาซาน
เฮ้ยเขาคุยกันอยู่
เบาดิเสียงมันเข้าหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ซิมหันหน้ามาทางนี้อยู่
กระจกบ้านเขามันมองมาข้างนอกได้ไหมพี่
ไม่มันมองได้เว้ยแต่ว่ามันเงามากเลยแบบว่ามันสะท้อนต้นไม้แบบเต็มไปหมดเลย
เนี่ยพี่ยืนนี่มันก็ไม่เห็นเนี่ยดูดิ เดี๋ยวผมแอบฟังเสียงตอนนี้ครับเขาพูดอะไรกันเดี๋ยวผมพากให้ครับทุกคน
ไม่ตอนแรกกูไม่รู้เว้ยกูเดินเข้าไปเฉยๆ
เขาบอกว่าเราจะแต่งงานกันมีลูกกี่คนดีอะ
เฮ้ยเขาไม่ได้พูดแบบนั้นเป้า
ไม่พี่พูดเล่นพี่พูดเล่นพี่กำลังฟังอยู่ฟังไม่ออกว่ามันเก็บเสียงดี
ว้าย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 
มึงโทรหาพี่เอกจะมา
มึงต้องโทรหรือเปล่ากูต้องโทรหาพี่ทับทิมค่ะเพราะพี่เอกเป็นคนชวนมึง
มึงดูเวลาก่อนตอนเนี้ย
เฮ้ยเขาบอกเขาจะโทรหาเราครับทีม
ปิดเครื่องดิพันปิดเครื่อง
เนี่ยจะ4 ทุ่มละโทรดิแกล้งอะไรกูวะเนี่ย
เขาน่าจะแกล้งกูมากกว่าค่ะเพราะกูอยู่บ้านมึงเนาะ
เออว่ะ
เฮ้ยเขาบอกแกล้งอะไรกูปะเนี่ยเขาบอกพี่เอกแกล้งอะไรกูปะเนี่ยเขาพูด
มันกำลังนินทาเราอยู่ที่เลทไปชั่วโมงนึงเองนะ
ไม่มีเขาโทรหาใครอะ เสียงเราสายใครอะเขาเปิดเพลงเหรอ
เรียบร้อยทุกคนเฟิร์นมาเฟิร์นมา ใช่รูนี้ชัดมากเฟิร์น
อันนี้แปลว่า ปิดเครื่องปะ
ใช่เหรอเราปิดเครื่องเหรอคืออะไรวะคือนัดมาแล้วก็ไม่มา
เดี๋ยวเขาก็มาเป้าแต่ว่าก็สายแล้วจริง
โอ้ยโทษ โทษ โทษ
น้องนัดมาไม่มานะฮะ
ก็สมควรโดนด่าอยู่นะ
เพราะผมจะแอบดูคุณไงคุณอยู่กัน2 ต่อ 2คุณจะทำอะไรกัน
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรผิด
คลิปนี้ไม่เซ็นเซอร์นะครับแต่ถ้ามีฉาก18บอกจะโอลิ
มาเขาไม่เทหรอกค่ะกูไม่เคยเห็นเขาเทนะคะมีแต่มึงเท
มึงรายการเขาก่อนจะเป็นสายแบบนี้อะไรเนี่ยกูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าตอนเนี้ย
คือเขาแกล้ง
ไม่รู้จะแกล้งอะไรกู <laughs> จะแกล้งอะไรพวกเราอะ
มึงบ้านมึงเงียบมากค่ะทีวีก็ใหญ่เปิดหน่อยเนาะ
โอ้ยแต่มีใหญ่ไม่เท่าบ้านมึงหรอก
มีโซทำไมอ๋อมีโซอยู่นี่ทุกคนแมวอีกแล้วแมวเห็นก่อนอีกแล้วเหมือนบ้านไอ้ตาลเป๊ะเลยมีโซ มีโซ
เฮ้ยหนูว่าไปยืนตรงสวนตรงนั้นไหมข้างหลังนะพี่หลังคอมเขาอ่ะ
นี่อ้อมเสามาอ้อมเสามาฝั่งนี้ใกล้ไป
อุ้ยเขาเปิดทีวีเขาเปิดทีวีดูกัน
กูติดซีรีส์จีนมาก
ได้ยินปะวะ ได้ยินปะ ใครวะ
เชี่ยมึงอย่าพูดอย่างนี้
ไม่
กูไม่ได้คิดว่าเป็นคนนะตอนนี้
ทำไมเสียงมันมาจากชั่วบ้านเลยวะกูรู้สึกตอนเนี้ย
ความเสียงดัง
จริงเหรอ โอเค
เขาว่าแล้วเสียงเข้าแน่เลยไปแอบข้างหลัง
นี่มันมีทางเข้าอยู่ทุกคนตอนนี้อยู่กับพี่โก้กับเขาเข้าได้ลองเดินไปดู
พี่โก้พี่โก้มีไหม
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
นี่แต่เขานั่งดูหนังก็เหมือนรู้ว่าเราจะไม่มาแต่เขายังไม่กลับนะเว้ยเบสคำเสียงยังอยู่
แต่ตอนนี้ใช่ไหมเขามีอุปสรรคเรื่องความรักไอซิมเปิดหนังเกาหลีแต่ไม่เปิดภาคไทยหรือเปล่า เปิดภาคไทย
เออ
เยอะกว่าบ้านอีกเห็นแล้วท้อเลย
พี่คาน
เออใช่ต้องนอนคานไปพี่เขาไม่ได้โฟกัสฝั่งนี้เฮ้ยเขาไม่ได้โฟกัส
อุ้ยพานุ เห็นอย่างนี้เลยอ่ะ ต้นไม้ตายแล้วมั้ง
พี่บ้านเขามีอ่างออนเซ็นด้วยวะ
เฮ้ยเขามีออนเซ็นว่ะจะมีสิทธิ์ไหมที่เขาจะมาออนเซ็นอยู่2 ต่อ 2ในนี้
เอาแล้วเราซ่อนไหนอะถ้าเขามาอย่างนี้
ในน้ำนั้น
ใครอะพี่
มึงไงก๊อฟ ครับตอนนี้เขา
คุยคิกคักคิกคัก
เขาคิกคักกันเหรอตอนนี้คือฟังไม่ค่อยออกแล้วทุกคนนะ
เขาหันมาอีกนิดนึงคือเขาบ้า
ไม่พี่แต่อันเนี้ยเหยียบไปมันจะได้ยินเสียงหินนะ แล้วเขาจะหันมาหรือเปล่า
หันปะไม่หันไปดูข้างๆไว้ภาณุเขาอยากเห็นหน้านี่มุมนี้เลยมุมนี้เลยภาณุตรงนี้เลยหลังเสานี่
เฮ้ยเบสจะคุยขนมมาแสดงว่าเขาหิวนะครับตอนนี้เบสหิว
ภานุเบาๆภานุเบา
เฮ้ยเขาลุกไปด้วยกันเลยอุ้ย สิไม่ลุกตามอุ้ยอะไรวะ
พวกเรา6,000เอามา กูล้างก่อนไม่ใช่พวกนี้อันนี้กูแดกเราพวกใหม่
กันพี่ไปนู่นไปนู่น
ไปไหนเขาไปไหน ดูดิเฮ้ยเขามาอยู่ห้องกันเฮ้ยแล้วก็ถ่ายเบสถ่ายไอซิมตอนหยิบล้างอะดูดิเฮ้ย ดูดิเฮ้ยเขาถ่ายเตาลี่กัน ของจริงนี่มันพ่อบ้านกับแม่บ้านอยู่ด้วยกันทุกคน เฮ้ย
เขามาเร็วเขามาเร็วเขามาเร็ว
เฮ้ยเขามาจริงเขามาอะไรอ่ะเฮ้ยเห็นไหมเขาถือองุ่นมาถือองุ่นมาทุกคนเฮ้ยเขาจีบกันทุกคนเขาจีบกัน
เฮ้ยเขานั่งใกล้กันขึ้นนะ ใช่เลยคู่จริง
ดูสิดูสิโอโนขอมอบนวัตกรรมแห่งอนาคตที่จะมาคอยช่วยกับคุณ AI รุ่นใหม่ที่จะทำหน้าที่หุ่นยนต์แทนเราอัจฉริยะคุณคือที่เราได้รับการ
ตบมือให้องุ่นเนาะ เขาตบมือให้องุ่นเหรอที่ไอ้แก้ว ภานุเขาตบมือให้องุ่น
เออเห็นด้วยกันอ่ะ เฮ้ยเขาป้อนกันแบบกลางอากาศทุกคนฉันเล่นท่ายาก
เฮ้ยเป็นอะไรมึงเป็นอะไร เป็นอะไร มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงกินของมึงไป
เขาป้อนใหญ่เลย ลูกที่3แล้วมั้งอุ๊ยเป็นเพื่อนไม่เล่นนะคะแบบนี้เป็นเพื่อนไม่ทำนะคะต้องแฟนมันกุ๊กกิ๊กเกินมันอารมณ์เกินพี่เขามา
ลองนะครับ มาเรีย มามาเรีย เนี่ยเปิดใช้งานแค่นี้ เดี๋ยวไม่ต้องคุยอ่ะ
เขาจับมือกันทุกคนปัดอย่างนี้เลยผมว่าไม่นานอาจจะหน้าชนกันอย่างนี้แน่นอนนะอีก2 ชั่วโมงดูทรง
เฮ้ยเบเต้นเฮ้ยทุกคนเบเต้นยั่ว
นี่ขยับได้ปะ
ขยับได้ไม่มึงจะเอาไปขยับ
ไม่เรานั่งเต้น
นี่อะไรอะอะไรอะ
เดี๋ยวกูทำให้
เขายกโต๊ะอะทุกคนอย่าบอกนะ
ไม่ภาณุเขาเข้า TikTok
อ๋อเหรอตกใจนึกว่าเลื่อนของให้โซฟามันมีพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย อุ้ยน่ารักอะ TikTok คู่
เขาซ้อม มีหัวใจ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  โอเคด้วย
เป็นอะไรมา เป็นอะไรมา
มึงดูก่อนได้เหรอ
บ้าไปแล้วแกน่ารักแกน่ารักแก แกน่ารักแกมันบ้าไปแล้ว
อุ้ยชมคิวเทใหญ่เลยเขาชม
เบสแอบเต้นอ่างคิวเทนะคะเห็นเลยค่ะเบสทำเงี้ยอุ้ยน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย
โอเคไม่นะต้อง
คิวเทเต้นยั่วเบสคิวเทเต้นยั่วเบสคิวเทเต้นยั่วเบส
ไม่อันนี้มันบ้าอันนี้ประสาทแดกอันนี้ประสาทแดก
คิวเทอุ้ยตูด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 คิวเทยั่วเบส
ยั่วเบสอะไรมันประสาทแดกอันเนี้ยเขาเรียกประสาทแดกกูว่าไอ้เมื่อกี้องุ่นอะไม่ใช่เฟิร์นกัน
ไอซิมบอกโอ๊ยร้อนแล้วก็ไปปรับแอร์
หรือว่าเขาสร้างความเร้าร้อนนั่นอยู่
ไอ้
นี่เยอะ
ไว้
เฮ้ยเขานั่งอะไรอ่ะเขาทำอะไรอ่ะ
ที่เป่งอะไปไงดีดูไงดีดูยากว่ะพี่
เฮ้ยเบนเต้นยั่วดูดิดูดิ
น่าน่าน่าเห็นไหมน่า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 
เขาอย่างเงี้ยเขาอย่างเงี้ยแล้วก็มา มีอะไรอย่างเงี้ย
เขาอย่างเงี้ยเขาแบบอย่างเงี้ยเองเห็นป่ะเขาใส่เอวอะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
คนเราคนนี้โกหกแล้ว เขาไม่หลอกเรา
อยู่ซ้าย
เราไม่หรอ
ไม่ ว่านะ ไม่รับอย่างเนี้ยเขาน่าจะวางแผนเลย
เขามาหาผีบ้านหรือเปล่าเขาซื้ออะไรมาแกล้งซื้อกบมากับจิ้งจกมาปล่อยที่บ้าน
แต่มันดึกแล้วนะมึงกลับบ้าน
แหม ทำเป็นกับกูแบบเด็กประถมเด็กมัธยมเรียนจบแล้วค่ะพ่อแม่ไม่
5 ทุ่มต้องกลับแล้วนะน้อง
เดี๋ยวโทรบอกพ่อว่ากลับเที่ยงคืน
ไม่เอา กูจะนอนแล้ว
พี่มาไม่ใช่
กูไม่มาแล้ววันเนี่ย
ไม่ใช่แต่เขานัดมาปาร์ตี้แล้วเรียนนอนเที่ยงคืนอะไร
เขาทะเลาะกันแล้วเหมือนเบสไม่ยอมกลับแต่ซิมบอกว่าถ้าไม่มา5 ทุ่มให้กลับประตูหลังเข้าได้ไหมก๊อฟ
ไปดูไหม
น่าจะได้
จริงเหรอ
ไม่รู้
ฮัลโหล แตง ทำอะไรหรอ
อยากรู้ไงขอเพื่อนเลย
เบสแซวว่ามึงคุยกับใครประมาณนั้นอ่ะอ่านปากอยู่
ทำไม
กูว่าอยู่คุยกับใครเสียงแบบนั้นวะ
ทำไมเอาปกติมึงคุยยังไงปกติมึงคุยยังไง
เฮ้ยคนเราคุยกับใครเขาหึงกันเขาหึงกันของจริงใช่ไหมก๊อฟอันนี้เขาเรียกว่าคนหึงกันใช่ไหม
ใช่ครับพี่นี่หึงแบบหึงหนักเลยครับอันนี้
มีโซมาอีกแล้ว มีโซ โทรมาหน้ายุ่ง
แกมัน ยุ่ง
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มี
เขาห่วงด้วยเขาไม่ให้พูด ไม่คิวเทร้องเพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะแล้วเบสมันก็พูดว่าแต่มีนะคะเลย
ซิมไม่พูดคำหยาบเฮ้ยนี่มันคู่รักเลยนี่ว่า
เพื่อนอะไรไม่ให้พูดคำหยาบคะเพื่อนอะไรคะ
เพื่อนต้องสนับสนุนให้พูดคำหยาบนะคะ
ใช่เหรอ
มึงโทรตามเขาดีเร็วๆมันนานไปแล้ว
อะไรนะ
เร็วๆโทรตาม
ไม่เขาไม่รับสายกูทำไงกูก็บอกกูถามเขาว่าอยู่ไซเนี่ย
อุ้ยเขานั่งใกล้กันมากนี่ เพิ่งเห็น เบสนั่งข้างล่างตรงพื้นแต่ใกล้ๆเข่าคิวเท
ว้าว
ก็มีสิทธิ์นั่งตักไหม
ว่าน่าจะมีพี่ น่าจะเมื่อย
เกินไป
ผมจะให้ดูฉากนี้ก็ต่อเมื่อสมัคร member Epic Time ก่อนนะครับ
แต่ไม่เปิดนะ แต่ไม่ได้เปิด member นะแต่ต้องสมัคร member Epic Time ก่อน
มันเสียงอะไรมันเข้ามาเรื่อยๆ
อะไรวะเขาได้ยินเสียงหรือเปล่า
มึงรู้ป่ะ
บ้านมีปาร์ตี้
มึงรู้ป่ะเวลาแบบอยู่บ้านอะถ้ามีเสียง
เขาบอกว่าที่บ้านมีปาร์ตี้เหรอมีเสียงดังอ่ะ
เป็นพลังงานที่เราไม่รู้ไง
ถ้าเราไม่กลัวไม่เป็นไรมั้ง
กูกลัวไงกูเลยไม่ทัก
เฮ้ยทำไมมีรถเข็นเด็ก รถเข็นแมว รถเข็นแมว นึกว่าเตรียมไว้สำหรับลูกของเขาส่ง
เธอฉันขอเปลี่ยนชุดก่อน
ชุดอะไรวะ
เฮ้ยเบสทำอะไรอ่ะเฮ้ย
เบส3 ทุ่มเลย
เหมือนกับว่าผมได้ยินว่าเบสกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าถ่ายชุดนี้แล้วเหมือนซิมไม่โอเคอ่ะแบบจะถ่ายรูปที่บ้านตรงต้นไม้นี้เราต้องย้ายก่อนเฟิร์น
ที่เขาจะมาเปลี่ยนชุด เสื้อ คิวเทไม่ให้เปลี่ยน
จริงเหรอคิวเทไม่ให้เปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนคิวเทบอกว่าตรงนี้มันโป๊
มันจะไปใส่ทำไมวะ
เฮ้ยจริงเขาไปเปลี่ยนเสื้อใช่ไหมใช่เขาไปเปลี่ยนเสื้อจริง
A few moments later.
งัดทุกประตู
เฮ้ยไปมาแล้วไปมาแล้วไปมาแล้วโอ้โหใส่เสื้อเปิดไหล่ จริง
กางเกงมัน
ไม่เข้าไม่ได้เอามา
ซิมบนนะฮะ ผมว่าซิมหึงเบสแต่งตัวปูไปเชื่อปะ
ก็ไม่โป๊นะพี่
ไม่ดี
ซิมเครียดอะซิมเครียด
เฮ้ยทับทิมเขาถ่ายรูปกันอย่างเหมือนซิมหึงแบบไม่โอเคชุดเนี้ยแบบไม่พอใจอ่ะ
จริงเหรอซิมไม่พอใจเลยเหรอ
ซิมแบบหน้าบึ้งเลยอ่ะ
เขาหึงกันน่ะ
สวยมากไปอย่างเงี้ย
เฮ้ยเขาบอกให้ชมว่าเบสสวย
คนอะไรทุกคนเพื่อนอะไรเพื่อนอะไร ไว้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 ไกลมากไกล
เขาซิมเหมือนแบบแต่งตัวอะไรมึงเหมือนหึงสองซิมโทรหาใครไม่รู้เห็นปะ
แกล้งเขาแกล้งเขาแกล้งโคเขาแกล้งโทร
เบสถามว่าคุยใครใช่ปะ
ใช่ใช่
ดูดิดูดิถ่ายรูปดูดิ ไม่เขาถ่ายรูปให้กัน ทับทิมผมว่าไปเลย ถามเลย เดี๋ยวเคาะประตูไงแล้วถามเลยว่าผมเห็นว่าคุณถามอะไรกันคุณหึงกันจริงเปล่า จริง เออ
ยืนที่เขาเห็นไหมยืนดิยืนดิพี่ยืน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 
ยืนยืนยืนฮะเขาเห็นไหมดูดิ
เอาหน้าเนี่ย คนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะคนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะ
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
อะไรนี้
ผมเห็นทุกอย่างแล้ว
อะไรอ่ะ
ผมเห็นนะครับว่าคุณทำอะไรกัน
ทุกอย่าง ทำอะไร
ผมเห็นนะครับซิมทำเป็นโทรศัพท์คุณถามว่าคุณคุยกับใคร
ไอ้หยอยทำอะไรหรอ
เฮ้ยแป๊บแป๊บเปิดมาดูนี่อันนี้แต่งหน้าหรือหน้าแดงหรือเขินเฮ้ยเขินจริงเขินจริง ซิมเฮ้ยเขินจริงนะทุกคนครับเขินจริงพี่เอกครับหิวข้าว เฮ้ยหิวข้าวนั่งเลยครับนั่ง
เฮ้ยไม่หิวหรอกเมื่อกี้กินองุ่นไปแล้ว
เฮ้
แม่ป้อนไปหลายลูก
ย เมื่อกี้ป้อนอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งขนข้าวกลับบ้านผมจะถามพวกคุณก่อนนะครับผมถาม
จะบ้าตายจะบ้าตายวัน
นั่งก่อนนะ ทำไมจิมมันครับคุยคนอื่นแล้วทำไมคุณถึงถามว่าคุยกับใครคุณถึงปะ
อยากรู้ไง
อ้าวไม่จริงๆไม่ต้องอยากรู้เลยนะทำไมถึงอยากรู้
พูด
ถ้ามึงไม่บอกกูงอนไง
อ้าว
อ้าวทำไมต้องงอนนะ
ทำไมต้องงอนอ่ะ
ก็เราจะบอกมันทุกเรื่องอ่ะ เอ้ย
เฮ้ยพี่ไม่บอกมันทุกเรื่องนะ
เอาจริงปะมึงไม่บอกกูเลย
เฮ้ย
มึงค่ะ
คนไหนหรอ
คนนี้แหละ
เฮ้ย คือสุดท้ายอ่ะเอายอมรับคุณหึงเขาไหมหรือคุณไม่หึง
ไม่หึงแต่อยากรู้คือต้องบอก
ไม่อันนี้ปากแข็งเบส
ไม่
ไม่จริง
มันสไตล์นี้อยู่แล้วตัวมันอ่ะ
แล้ว
ๆล่าสุดก็แบบถามมันไม่บอกหนูก็งอน
ทำไมต้องงอนอ่ะ
ไม่ต้องงอนอ่ะ
ก็นางไม่บอกแล้วทำไมต้องไม่บอกอ่ะ
มันก็ไม่บอกพี่นะพี่ก็ไม่งอนมัน พี่ไม่เห็นงอนมันเลย มันก็ไม่บอกพี่พี่ก็ไม่งอนมันนะเบส
ไม่อยากเป็นชาวเน็ต
ไม่โอเคมาคุณกินองุ่นไป
อยากเป็นใต้เตียงดาราอยากเป็นใต้เตียงดารา
จะบ้าตาย
เฮ้ยเราก็เลิศนะเจ้าของบ้านนั่งโซฟาแล้วนั่ง
ว่ะลืมตัวเลย
ทำอะไรไม่ได้
นั่งอุ้ยคุณผู้รักนั่งข้างบนก็ได้
นี่นะ ผมถามหน่อยแล้วทำไมเบสแต่งตัวเหมือนโป๊ะแล้วคุณแบบดูไม่โอเคคุณหึงเขาเหรอ
ไม่มัน
ไม่
ไม่อะไรไม่โป๊ะ
จากใจนะ จากใจนะกางเกงไม่เหมาะกับเสื้อ
อุ้ยทำไมไม่ให้เปลี่ยนกางเกงทั้งนั้น
เขาผมไม่ได้เอามา
เฮ้ย
เพราะเราถ่ายครึ่งตัวไง
เอาจริงๆเขาแต่งตัวโป๊นี่มีแบบไม่ชอบไหมมีไหม
ไม่ชอบไม่มีเหรอ
โอ้ยคุณ
แต่งยังไงก็ได้สมัยเนี้ยแต่งยังไง
ผมมี story ที่คุณหึงเบสนะวันก่อน
วันก่อนอะไรกี่เดือนแล้วแหม่
อยากให้ผมเปิดอยากให้ผมเปิด
เปิดเลย
แล้ว
มึงกูใส่
สองคนนี้ชงเก่งมากเลยอันนี้
กูเปลี่ยนข้างมึงนะ
เปลี่ยนตรงนี้เหรอ
ทุกคนครับผมมีบททดสอบว่าเขาเป็นคู่จิ้นหรือเปล่าเดี๋ยวรอทีมงานก่อนฮะตอนนี้น่าจะ
ตอบว่า
เดี๋ยวไม่บอกสิผมจะบอกคุณได้ไงมาแล้ว
โอ้มาเป็นกระดาษสอบเลย
อะไรให้เขียนเรื่องความให้เขียนเรื่องความว่ารู้สึกไงต่อกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คุณรู้ใจกันขนาดไหนเดี๋ยวผมจะถามคุณแล้วมาดูว่าเขียนตรงใจกันหรือเปล่า
ข้างนอกฝนตกแน่เลยใช่ไหม
ใช่ครับข้างนอกฝนตกครับคุณเลยรีบเข้ามา
แล้วคุณก็มาเป็นปรสิตแบบฝนตกเหรอ
ใช่ครับผมก็รีบมาเฉลยไงจริงๆกะจะดูถึงตี 2นะ
โอ้ดี
แล้ว
ขอบคุณฝนตก
กลับบ้านก่อน
ฝนตกไงคำถามแรกห้ามแอบดูกันนะฮะคิดว่าพี่ใส่กางเกงในสีอะไรไม่ใช่กูล้อเล่นกูล้อเล่นกูล้อเล่น
คนตอบถูก
อะไรครับ
ทับทิมอ่ะ
สีขาวอุ้ย
แอบดูปะเนี่ยใช่
แหม
เฮ้ยเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยแหมเลยนะ
แหมฟังก่อน พี่ว่าพี่เอกคนสมัยนี้ไม่ใส่สีขาวผู้ชายอ่ะไม่ใช่สีขาว
ขาวดำเทา
ผมว่าสีเทา
แต่ว่าเขาใส่ขาววันนี้เขาบอกว่าคุณทายถูก
เปิดให้ดูเลย
พี่พิมพ์สีอะไรอ่ะพี่พิมพ์สีอะไรอ่ะพี่เอกใส่สีอะไร
ไม่รู้ไม่ใส่มา
เชี่ยไม่ได้ใส่ โอเค
เฮ้ยมาคุณน้ำจีเฮ้ยเฮ้ย
นี่ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
เบส อันนี้อะไรฮะ เบสทำอะไรเนี่ย ทุกคนดูมันแต่งดิ
ไหนมาทุกวันนี้กูหนักกว่านี้อีกนะ กูใส่บิกินี่ฉ่ำไม่เห็นไร
โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ลงนะฮะ
ไม่มึงไม่ไลฟ์ชุดว่ายน้ำกูแต่มึงใช้ไลฟ์ชุดธรรมดาค่ะกูดู
อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
ไม่ใช่
แล้วตอนนั้น
ไม่ใช่เรื่องจริงฉันก็ไลฟ์ชุดว่ายน้ำให้มึงตั้งเยอะแยะแต่มันกดไลค์ไม่ทันมึงลงทุกวัน
ไม่ตอนที่เราไปฟิวเจอร์มึงบอกว่าถ้ากูใส่บิกินี่มึงจะไลฟ์เป็นคนแรกเลยแล้วมึงก็ไม่ไลฟ์
เอ้ย
มีสัญญาลับ
เอ้ยสัญญาลับบิกินี่
ไปฟิวเจอร์มันบอกว่าเดี๋ยวมันไลฟ์ให้
ผมเป็นใครต้องมาไลฟ์ให้มึงคนแรกคะ
ใช่ไหม
คนนั้นน่ะคะ
เป็นคนพูดค่ะ
พี่ลงได้ใช่ไหมลงได้ไหมให้ตัดออกเลยอ๋อลงได้ครับผมพูดเลยครับลงได้นะครับ
ไม่จริงๆอ่ะบิกินี่อะไรก็แต่ใส่ได้ทุกอย่างไม่ติดใช่ถ้าเราไม่
แต่ไม่ไลฟ์ค่ะตอนนี้ประเด็นอะไปไลฟ์ย้อนหลัง
โชว์หัวนมใช่ไหม ก็น่าจะโอเค
เขาโชว์
เดี๋ยวเราเลือกก่อนว่าสีที่คิวทีชอบสีอะไรเดี๋ยวคิวทีของคิวทีด้วยแล้วดูดีเบตจะรู้ใจคิวทีชอบสีอะไรก่อนอันนี้ basic ครับผมว่าไงคู่จิ้นต้องรู้อยู่แล้ว
ผมต้องตอบด้วยไหม
ตอบครับผมต้องเขียนด้วย
เดี๋ยวคุณเห็นคำตอบเบสแล้วคุณแบบทำมาเป็นแบบไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยนะ
คุณนี่เขาเห็นสิ
เบสมีรถสีขาว2 คัน
มีบ้านสีขาว2 หลังมีหมาสีขาว1 ตัว
แต่ผมหมายถึงสีที่คุณชอบ
สีที่คุณชอบคุณต้องเดาให้ถูกว่าสีที่คุณจะได้เฉลยเหมือนกันหรือเปล่า
สีที่คิวทีป้าชอบ
ผมชอบสีดำสีดำใช่
เฮ้ย ใช่
เฮ้ยตรงกันนะ
คุณถึงรู้ว่าคิวเทชอบสีดำ
ถ้าเป็นผมผมจะตอบว่าสีม่วงนะ
เออ
ทำไม
แหมดูบ้านฉันดูรถฉัน
ไม่รู้เหมือนกัน
เออจริง
มีอะไรสีม่วง
เฮ้ย
อ้าวแต่จริงๆผมตอบว่าสีม่วงจริงๆนะ
ใช่เมื่อกี้ผมยังบอกเลยว่า
ไม่เคยถามมั้งแต่ก่อนอะ
เฮ้ยแล้วคุณ
ตอนอยู่สตูอีกอันนึง
ไม่จริงๆก็ผมชอบสีดำมาตั้งแต่ชาติกำเนิดอะ
แล้วทำไมในคลิปมึงสีม่วงอ่ะโอป้ามึงอ่ะ
ค่ะ
สีม่วงเพราะว่าตอนนั้นไม่มีใครใช้สีม่วงแล้วถ้าสีดำมันจะดูผมจะมองผมดำไงมันจะมองไม่เห็นผมตัวเอง
เฮ้ยแต่มันก็เป็นเอกลักษณ์นะ
ไหนลองเขียนสีที่เบสชอบบ้างคุณเขียนด้วยของคุณนะสีที่คุณชอบคืออะไร
เฮ้ย iPhone ก็สีขาวนี่หว่าน่าจะสีขาวมั้ง
สีชมพู
โอ้ย
ว้าย
ฟังก่อนสีขาวอ่ะหยดสีแดงนิดหน่อยก็สีชมพูแล้ว
เฮ้ยมึงแถซะถลอกเลย
เนี่ยตอนนี้สีขาวไงแต่ถ้ามึงมีความรักเขาจะหยดสีชมพูให้มึงเป็นสีชมพู
เอ๊
เฉียบได้ไหม
ตอบผิดอ่ะกูงอนละไป
เฮ้ยเยี่ยมช่วยหน่อยดิ
เฮ้ยงอนจริงได้ไงยากขึ้นมาหน่อยคิวเทชอบกินอะไร
เฮ้ยอันนี้ยากนะเพราะทุกวันนี้กูเปลี่ยน
รู้
เอาทุกวันนี้เปลี่ยนแล้ว
เฮ้ย พี่ยังไม่รู้เลยไอซิมมันชอบกินอะไร
เอาไปสู้เลย
อุ้ย อุ้ย
เอาไม่ชอบไม่ได้
เอา แบบชีวิตจริงเหรอแบบรายการ
เอาชีวิตจริง
เอาชีวิตจริงนะชีวิตจริงใช่ไหม
เขียนเสร็จแล้วนะ
สีดำเหรอ
ไม่ใช่
ใช่
อะไร
เอามึงตอบมึงชอบอะไร
ชอบอะไร
เฉลย
ผมเหรอ ชอบกินโค้ก
อเมริกาโน่เย็นเพิ่มหวาน
เฮ้ย
เอ้าไม่ชอบกินโค้ก
เอาหายมาก่อนให้นะคุณคิดว่าเขาชอบกินมันเย็นหวาน
แต่ว่าถ้าเป็นกาแฟอันนี้ถูกต้อง ใช่
คุณไม่ลงหมวดอ่ะคุณเอกภานุ
อ๋อโอเคคุณต้องลงหมวดคุณผิดเอง
คุณต้องลงลึกดิ งั้นผมก็ผิดดิ
เบสชอบกินอะไรหมวดน้ำโอเคผมลงแล้วนะหมวดน้ำ หมวดน้ำ
ต้องเขียนไหม
เขียน
ไทยเลยก็ได้มั้ง
ทายเลยก็ได้ ต้องเขียนแม่งมามั่วเลย
ชอบกินช็อกโกแลตเย็น
ใช่
หนึ่งเท่ากันแล้ว
สูสีกันอยู่
คำถามลึกขึ้นคิดว่าซิมจะแต่งงานอายุเท่าไหร่
30
เฮ้ยเดี๋ยวถามว่าแต่งกับใคร
<laughs>
จบแล้ว ทุกคนกลับบ้านได้ไป
โอเคฝันดีนะทุกคนบ๊ายบาย